สวัสดีจ้า ทุกคนทุกท่านจ้า Hello everyone บรรยากาศวันนี้จ้า บรรยากาศวันนี้ ก็มายืนชมบรรยากาศตรง ลำคลองนี่แหละจ้ะลำคลอง พระโขนงที่ว่าอยู่ด้านที่พักนี่แหละจ้ะ ก็มายืนชมวิวชมท้องฟ้าชม ดวงจันทร์เนาะใกล้จะอ่าใกล้จะค่ำแล้วจ้ะ ใกล้จะมืดใกล้จะค่ำแล้ว ก็มาชมบรรยากาศเพลินๆจ้ะทุกคน อ่าตอนเย็นละ ตอนเย็นของวันนี้จ้าบรรยากาศดีมากเลยจ้ะ มาชมบรรยากาศยามเย็นกันจ้า ที่กรุงเทพจ้าในกรุงเทพจ้า ก็จะเป็นช่วงเย็นแล้วจ้ะท้องฟ้าก็เริ่มอ่า เป็นสีเหลืองทองแล้วพระอาทิตย์ก็จะลับขอบฟ้าแล้วจ้ะ ก็มายืนชมวิวชมชมลำคลองจ้ะทุกคน มีรถตุ๊กตุ๊กวิ่งผ่าน สัญลักษณ์ของกรุงเทพเลย ตุ๊กตุ๊ก แล้วก็ลำคลองเนี่ยจ้ะลำคลองเรือก็ผ่านไปแล้วจ้ะตะกี้นี้ บรรยากาศของวันนี้จ้ะ บรรยากาศของวันนี้ ในกรุงเทพในกรุงเทพจ้ะทุกคน ก็อยู่กรุงเทพช่วงนี้ก็ ฝนก็จะตกบ้างนะ วันนี้ช่วงเย็นก็อากาศก็จะ ดีหน่อยก็เดินออกมา ตรงลำคลองเนี่ยจ้ะตรงสะพานเนี่ยเขาจะมี วิวทิวทัศน์ให้มองเพลินๆสวยๆจ้ะ เนี่ยจ้ะลำคลองพระโขนง Little River จ้ะ Little River in Bangkok มองฟ้ามอง นู่นละจ้ะ ก็มี แพลน เครื่องบินใช่ไหม เครื่องบินนั่นละจ้ะ เพลน เพลน ขออภัยจ้ะถ้าพูดไม่ถูก <laughs> ก็อยากจะสื่อภาษาบ้างจ้า เดินจ้ะ เดิน เดินไป ทางฟุตบาทนี่ละจ้ะ เราจะเดินไปซื้อ ของกินสักหน่อยจ้ะทุกคน แล้วผ่านดอกไม้ก็สวยมากเลยจ้ะ สวยงามมากเลยดอกไม้ อยู่ตรงนี้ ก็เป็นบรรยากาศเนี่ยจ้ะ ช่วงใกล้จะมืดแล้วก็รถราก็ติด ก็จะมีเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาเข้ามา คอย ปฏิบัติหน้าที่อยู่นะ รถราก็วิ่งไปมาจ้า ตรงฟุตบาทนี้เขาจะมี ไม้แต่งอะนะ ไม้ตกแต่งอะสวยๆ ป้าก็มายืนมองเขาแล้วก็ ขอเขาถ่ายจ้ะ บรรยากาศ ริมฟุตบาทอะจ้ะ เขาก็มาตั้งขายของบ้างเล็กๆน้อยๆจ้ะ อันนี้ก็จะเป็นกล้วยไม้เป็น ไม้ตกแต่งบ้านนั่นละจ้ะ เดินมาแล้วจ้ะ เดินกลับมาแล้วจ้ะ ร้อนจ้ะทุกคนเหนื่อย เดินไปตลาดเหนื่อยจ้ะ
กล้วยไม่สวย
นี่จ้าก็ได้ของกินมา
ทอดมัน ลูกพลับ อืม หอมดิบ อืมฝรั่ง ลูกสาวอยากกินฝรั่ง ข้าวเปล่ายังต้องซื้อเลย อืมข้าวเปล่า <laughs> เดินตลาด เหนื่อย โอเคขอบคุณค่ะ ขอบคุณจ้า บ๊ายบายจ้า ซื้อมากองไว้ตรงนี้แล้วจ้ะ
ก็อยู่กินแบบง่ายๆจ้ะทุกคน
เหนื่อยจ้า ขอบคุณจ้าขอบคุณทุกๆคนทุกๆกำลังใจนะ
ขอบคุณค่ะ
thank you thank you.